องค์ท่าน
ฟาบาท
เป็นไงบ้างพะยะค่ะ
สมิงน้อย ไอ้มาสลุงไอ้บัดซบ ทุกอย่างบรรลัย ตายเป็นร้อย ใคร ว่ามันปล่อย ข่าวลับ ทุกอย่างต้องแย่ แปลสภาพ ในมุมอับ สนาม หรือเว็บไซต์ขายประเทศ หรืออินเทอร์เน็ต ดอท คอม หรือนักศึกษา สอบซ่อม กู จะไม่ยอม ให้ยาม ใครขายวิชา ความชั่ว ข้อสอบกูรู้ว่าเหมือนราม มึง หรือพวกมึง
ทำไมทุกคนมองข้าพเจ้าอย่างนี้
ถ้ามึงไม่ทำ แล้วใครทำ
เสียใจเหลือเกิน
ไอ้มัสรุม มึงคุมเครือง กูนั่นเชื่อว่าเป็นมึง พระคุณพ่อกู มึงได้พึ่ง แต่ใจของมึง ไม่ยาม มึงคือสัตว์มนุษย์ ควรอายสุนัข ให้รู้จัก รักแหล่ง ศึกษาประวัติ คุณทองแดง กูมิได้แกล้ง ประนาม กระตัญญู รู้สติ
สมิงน้อย
ต่อมาริ มารดา ถึงจะเป็นสัตว์ ขาดภาษา โปรดอย่าได้มา มองข้าม มึงคือสัตว์ สุดแล้ว มึงเอาของเหลวมารวม ว่าผู้เจริญ ไม่เดินรวม เอาโซ่ มาสวมผูกราม หากใครเมตตา จะพาวิบัติ จำพวกไอสัตว์ นิรนาม อยากจะฆ่ามึงไงมาส่ง
ฟัง ราชา มหาบุรุษ กระหม่อมถึงจุด
เป็นอย่างไรบ้างพระเจ้าค่ะ
เกินเจ็บ
โอ้เสียใจเหลือเกิน
กระหม่อมไม่ชั่ว ยันเล็บ เป็นแผล อักเสบลุกลาม กระหม่อม คือสัตว์ บุรุษ เป็นสัตว์ มนุษย์แต่กำเนิด เขาเรียก ว่าสัตว์ ประเสริฐ
ทุย
ได้โปรดเถิด อย่ายาม ถ้าหาก เป็นของเขาเทียมเกวียน เป็นควายไม่เปลี่ยน แอกไทย ถ้าเป็นสุนัข ก็รักนาย โดยไม่ต้องใช้ โซ่ราม กล้าวมิ ใช่สัตว์ จะกัดตอบ เพราะใจ ไม่ชอบ กัดตาม
บังอาจ
มึงจะกัดได้ แต่แค่เพียงรับหลัง
ข้ารักเจ้าเจ้าไม่รักข้าทหาร
ไอ้มัสลุง
ถ้ายังมีแรงอยู่จงลุกมา
เมื่อมึงกลายเป็นคนขายชาติ
แล้วจับมาสลุง
มึงก็อย่ามีชีวิตอยู่สืบต่อไปเลย
เฮ้ย เจ้าจะหนีไปไหน
ระวังนะไม่ใช่ขาเสด็จพ่อ
ใจเย็นๆก่อนสิลูก ทอดพระเนตรการไล่ลำไส้สบายหูสบายตาก่อนสิลูก
ก็เลยเวลามานานแล้วนะเพคะเสด็จพ่อ
อ่า
นะเพคะ
ตามสบายเถอะเมืองราย
ยาทเล เจียเต ก็ เรียม การปนตา ก็เต โดด วาว
ไอไม่ทันไรเลยร้องได้นะ
แน่ ดูสิใช้สำเนียงหงสา สติปัญญาเจ้าล้ำเลิศซะเหลือเกินนะเมืองราย
เพลงนี้ ที่มาริจวดีสอนข้า เจ้าอยู่ที่ไหนแล้ว ใช้เมืองรายแทบจะแตก ชอตอยกาตอกโต กาเรมยาคะมูเกิง กาเรียมปามีเปรียง จะเปรียงเปรียง เล ตุชอหยาดไฟ หอมชัน วาว พีลีประคองหากาว โดด หากาว
ตระแม่เมืองฟ้า ศิลปะการไล่ลำ ไม่ว่าจะเป็นของชาติไหนๆก็มีความสวยงามเฉพาะตัวของแต่ละชาติเจ้าว่าจริงไหม
ใช่สิเบคะ บ้านเมืองของเราก็มีของดีอวดเช่นเดียวกัน อย่าว่าแต่การลำเลย พระราชธิดาของฉันก็สวย
พี่รู้แล้วนะจะพูดจะอะไรนะก็ให้มันรักษามารยาทเอาไว้บ้างเมืองฟ้า
เสด็จพ่อเพคะ แต่ เสด็จพ่อเคยสัญญากับหม่อมฉันไว้
เอาไว้ให้เสร็จภารกิจนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อจะจัดการให้นะลูก
ปาละไม ปา ละไม ตังตุ้งเฟ เอ่ยมาปานี เดวตานเกิงชัว ลาอีปาลา
เมืองลายไปทำศึกไม่กี่เพรา สามารถจำถ้อยทำนอง และสำเนียงของคนหงสาวดีได้ ฉลอยว่าต้องเป็นคนมีสติปัญญาเป็นล้ำเลิศ
กาวมิกาวมิกาละมงครอบเต
หม่อมฉันไม่คิดอย่างนั้นนะสิ
กาวมิกะเรียมเต จองกาวมิจอด
เมืองลาย ทำนองเพลงมันเศร้าโศกถึงขนาดนี้เชียวหรือ ดูท่าทางเจ้าน่ะ เหมือนจะเศร้าโศกไปกับทำนองเพลง
เจ้าฟัง
เมืองลาย เจ้าจงไปบอกกับขุนคลังเถิดว่า ให้เบิกเงินในท้องพระคลัง ถวายเป็นของขวัญรางวัลแก่นางรำแห่งชาวหงสาวดีด้วยเถิด
ด้วยข้าพเจ้าเมืองรายนำมาเป็นเครื่องราชบรรณาการเพื่อทูลถวายต่อองค์พระเนื้อหัวทั้งสองพระองค์ ด้วยยามนี้เสร็จศึกสงครามภารกิจระหว่างพม่ากับมอญนั้น ก็คงจะเสร็จสิ้น ข้าพเจ้าขอ กราบอนุญาตทั้งสองพระองค์ และ ฟ้าหญิงด้วย ข้าพเจ้ามีห่วงอยู่ทางบ้านด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะพระยะค่ะ
ห่วงอะไร
ช้าก่อน
ห่วงอะไรสำคัญจังเนาะใช่
เมืองราย แผ่นดินตองอูที่ได้รับชัยชนะในครั้งนี้ ก็เนื่องด้วยจากเจ้าเป็นกำลังสำคัญ ถ้าข้าจะไม่มอบของขวัญกำนันใจให้เจ้าซะบ้าง มันก็จะเหมือนกับว่าข้าพเจ้านรบดีแล้งแล้วด้วยน้ำใจ บุคคลใดที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินตองอู ก็ควรจะได้รับของขวัญให้สมกับคุณค่าที่สร้างคุณงามความดี
พระเมตตาได้ข้าพเจ้ามาก
บ้านน่ะไม่หนีเจ้าไปไหนเป็นแน่ จงได้รับของขวัญจากข้าพเจ้านรบดีไปก่อนเถิด แต่ของขวัญที่ข้าพเจ้าจะให้ เป็นของที่มีค่าและล้ำค่ามากที่สุดในแผ่นดินตองอู แต่ข้ามีสัญญากับเจ้าไว้สามข้อ เจ้าจะให้ข้าได้ไหม
พระผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิต พระเมตตาได้ข้าพเจ้าเมืองรายจนเกินที่จะบรรยายมาเป็นภาษา องค์พระเนื้อหัวจะเมตตาได้ข้าพเจ้าสิ่งใดก็แล้วแต่ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะรับและพร้อมที่จะให้สัญญา
มันต้องให้ได้อย่างนี้สิว่าพยอดขุนพลเอกแห่งตองอู
ถ้าของฝัน องค์พระเหนือหัวแบ่งปันกันได้ พวกเจ้าทั้งหลายจะได้แบ่งปันจากข้าพเจ้านายทัพ
สัญญาข้อที่หนึ่ง ถ้าข้าให้เจ้าแล้ว ห้ามนำส่งคืน
ไม่ไม่ไม่คืนพี่ค่ะ
สัญญาข้อที่สอง ห้ามทุบห้ามตี สัญญาข้อที่สาม ถ้าเหลือเล่มเต็มกำลัง เจ้าจงมากราบทูลเราก่อน ให้ได้ไหมสัญญาสามข้อ ว่าไงเมืองลาย
พี่ค่ะ ข้อที่หนึ่ง
ให้แล้วห้ามคืน
ข้อที่สอง
ห้ามทุบห้ามตี
ข้อที่สามเหลือเล่มเต็มกำลังให้ส่งคืน
ให้ได้ไหม
มังคยอกแงแกว่าอะไรวะ รู้ไหม
เมืองลายข้าถามว่าเจ้าให้สัญญาข้าได้ไหม
เจ้ายังไม่รับปากเราเลยนะ
รับปากด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เมื่อเจ้ารับปาก
เป็นสิ่งมีชีวิตแน่
ของที่ข้าพเจ้าจะบูนบำเหน็จรางวัลให้กับเจ้านั้นก็คือ พระราชธิดาเรตยาข้ายกให้แต่งงานกับเจ้า
เสด็จพ่อ
ไปเถิด
ที่เมืองลาย รังเกียจเลตยาเหรอ
เปล่าพี่ค่ะ
ทำไมล่ะ
เออ
ดูลักษณะท่าทางท่านจะไม่ค่อย พอใจนัก
เออไฟหญิงคิดมากไปกระมัง ข้าพเจ้าพอใจและเต็มใจเป็นที่สุดพะยะค่ะ
แต่ เรามองดู ท่านจะไม่ค่อย ดีใจเท่าไหร่นัก
ข้าพเจ้าดีใจ ใครเล่าจะไม่ดีใจ เมืองลายเป็นยอดขุนพล จะเปรียบศักดิ์ศักดินานั้น เป็นแค่ ไพร่สามัญชนคนธรรมดา ถึงมียศถาบรรดาศักดิ์ ก็จะเปรียบเทียบกับฟ้าหญิงได้ไหมพะยะค่ะ ฟ้าหญิงคือเหมราชที่ชอบแต่สะอโนดาต แต่ เมืองลาย
เมืองลาย
อ่า
มีอะไรบอกเราสิ
อ่า สิ้นคำพูด พรุษสวัสด ได้เมียพระราชทาน มีเมียใหม่ มาเป็นมาร ชะเกิดอาการ ประมา
เป็นอะไร
มันคงคลึกครื้น ตื่นเต้น เหมือนคนที่เล่น คอนเสิร์ต งานนี้คงดัง ระเบิด คงดังเหมือนเบิร์ด จินตลา
ก็ดีนะสิจะได้รวย
ได้เมียใหม่ คล้ายอนุ นึกแล้วกี่จุเบะเบะ
แหมพงศักดิ์ร้องเพลงวัยรุ่นซะด้วย
กลัวรักใหม่ จะเละ คงเบะเบะ ตาลาลา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยอึดอัด เฮียขี้ฮก เบะเบะ
รับรองไม่ขี้ฮกไม่เบเบ
ประเดี๋ยวลิเก นินทา
ฉันไม่ชอบ หลอกนะผู้ชาย
แต่ตามันฟ้องเลย
แต่ว่า ร่างกายต้องการ ถ้าได้ พงศักดิ์ เป็นหลักประกัน คงขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า โปรดช่วยบรรเลง เพลงรัก พอใจมันชัก รุ่มร้อน ฉันชอบเพลงสุขสาคร
สุดสาคร
ฉันชอบตอน เล่นท่า
เพลงอะไร
พงศักดิ์ค่ะ พงศักดิ์ค่ะ
ทำไมอ่ะ
โปรดช่วยมาจ้า จินจา เพลงใหม่ไม่เคยฟังเหรอเสด็จพี่ จะไปไหนล่ะ แน่ เสด็จพี่จะไปไหน มาหอมหน่อยสิ หืมชื่นใจไปเพคะตามหม่อมฉันมา ต้องเต้นตามด้วยนะ
โถ
เร็วๆโถ
ไปเถอะโตแล้ว
เมืองลาย เป็นอะไรไป ดูไม่ยิ้มแย้มเลยมีอะไรทุกข์ใจอ่ะบอกเมียได้นะ
เลตยาเจ้า ข้าพเจ้าเมืองลายอยากจะพูดนัก แต่ข้าเกรงนักว่านางจะรับไม่ได้ ถ้านางไร้ด้วยความเมตตาสิ้นด้วยความอภัยด้วยข้าพเจ้าเมืองลาย ความรู้ถึงองค์พระเจ้าเหนือหัว ซึ่งเป็นบิดา และมารดาของนาง ข้าพเจ้า คงเอาชีวิตไม่รอดเป็นแน่
เดี๋ยวก่อน มีอะไร ให้บอกกับเลตยาผู้นี้ เลตยารับได้ทุกอย่าง อย่าลืมนะว่า เราได้แต่งงานกันแล้ว ไม่ว่าท่านจะทุกข์หรือสุข ท่านก็คือชีวิตของเราเหมือนกัน
เนตยาเจ้า ข้าพเจ้ามองคนผิด ข้านึกว่าเจ้านั้นจะดุร้าย มีสายตาดุจนางพญา ฉลอยว่าอำนาจตาของเจ้านั้น ข้าเมืองลายคิดมากไปเอง นางไม่ว่าข้าพเจ้านะ
จะว่าได้ยังไง เมียน่ะ รักผัว ชีวิตนี้เลตยาไม่กล้ามอบหัวใจให้กับใคร
หัสเดิมนั้นข้าพเจ้าเมืองลาย เป็นจารบุรุษ เข้าสู่แผ่นดินหงสาวดี เมืองลายไปแอบมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับหญิงหนึ่ง ซึ่งชื่อว่าเมยจามรี เป็นบุตรสาวของผู้สำเร็จราชการ มีนามว่ามัสลุมของแผ่นดินหงสา ข้าพเจ้ารักนาง ถึงขั้นได้เสีย ข้าเมืองลายเป็นชู้เหนือขันหมาก พานางหนีกลับสู่แผ่นดิน โดยพระราชบิดาพระมารดาของนางไม่รู้ดอก จนเกิดพยานรักด้วยกันสองคน พอศึกติดแผ่นดินโดยมัสรุม อดีตซึ่งเป็นพ่อตาพ่อของเมยจามรีนั้น นำทัพของหงสวดี ด้วยบิดาของเจ้า ที่ข้าพเจ้า ถวายความซื่อสัตย์ด้วยชีวิตเป็นราชพรี ใช้ข้าพเจ้าเมืองรายให้สู้ศึกกับชาวหงสา ซึ่งมีท่านมัสรุมนำทัพ หญิงคนที่นางไม่พึงปรารถนาจะได้ยินชื่อคือเมยจามรี โกรธข้าพเจ้าเมืองราย คิดว่าข้าพเจ้านั้นจะฆ่าพ่อนาง นางจึงได้พา พาลูกน้อย หนีหายไปในกองทัพหนึ่งคน ทิ้งไว้ข้าพเจ้าคนหนึ่ง บัดนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้มีพันธะใดๆกับนาง แต่ข้าพเจ้ามีลูกติด โดยที่ข้าพเจ้าไม่ได้บอกองค์บิดาและมารดาของนาง นางรังเกียจในข้าพเจ้าหรือไม่
โธ่ นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เหรอ ที่พี่เมืองลาย ต้องปิดบัง เลตยาด้วย เมื่อเมียรักผัว สิ่งใดที่ผัวรัก เมียก็ต้องรักเสมอ เมียไม่โกรธผัวหรอก ไหนล่ะ ลูก เมียอยากเห็น
เจ้าสัญญานะ
เมียให้สัญญา
เจ้ารับได้นะ
รับได้
ตุ้มมง เชิญนางนั่งก่อน ตุ้มมง
ครับ
ตุ้มมง
ครับ พ่อเรียกตุ้มมงไหมอ่ะหนูกำลังจะให้ตุ้มนง หนูเลี้ยงน้องน้องกำลังจะกินนม
ปะ ปากอยู่ข้างบนลูก
ฮะอ่ะ
เจ้าเอาเอา
ฟัง
อย่าเอานมไปจิ้มนมสิลูก
ฟังเสียงพ่อ
โอ้โห
พ่อพ่อเรียกตุ้มไหมอ่ะ ตุ้มกำลังเลี้ยงน้อง
ถือนี่สิลูก มานี่
อะไรครับพ่อ
เข้าไปกราบองค์พระธิดา เลตยาซะ
อะ
นางคือเมียประธานเข้าใจไหม
เลตยาคือใครอ่ะ
เออ ราชบุตรีของพระเจ้ากรุงแห่งเมืองตองอุประเทศ เข้าใจไหม
ให้ลูกให้ตุ้มไป
เป็นเมียใหม่ของพ่อ
พ่อมีเมียใหม่อะพ่อไม่รักแม่ ตุ้มโกกแล้วโอ๊ยพ่อ
จะพูดจะพูดเรื่องแม่เขา
พ่อ พ่อตุ้มมันพ่อ
จะพูดมากเดี๋ยวฟ้ายังได้ยินเข้า
พ่อตุ้มไม่พูดมากแต่พ่ออย่าตบมากเลย
เผื่อประสาทลูกจะกลับลูกลูกจะกลับมาดีได้ไปไปกราบนางเร็ว เข้าใจไหม
พ่อมีเมียพ่อเจ้าชู้
ต้อนรับเขาให้ดีด้วย
พ่อไม่ทิ้งนิสัยเดิม